สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสาเหตุของ อาการของน้ำหายรถใครที่เติมน้ำบ่อยๆนะครับ ให้มาสังเกตท่อน้ำนะครับ ที่ติดตัวติดเครื่องนะครับนี่ตัวที่ผมซูมให้ดูเห็นไหมครับตัวนี้ครับ นี่นะครับชี้ให้ดูนะครับ เห็นคราบนะครับ นี่คือคราบน้ำที่รั่วออกนะครับซึมออกจากข้อต่อข้อต่อตัวไอ้ท่อยางกับเครื่องนะครับ มันรั่วได้ยังไงนะครับ มันรั่วได้ยังไง ผุตามอายุนะครับ เริ่มมีสนิมนะครับ มาดูมันรั่วได้ไงนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็รั่วฝั่งนี้ก็รั่วนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นขี้เกลือเห็นไหมครับเนี่ย มันเป็นสนิมขี้เกลือขึ้นนะครับ นะครับ เวลาใครถอดออกมานะครับ เพื่อนช่างหรือท่านเจ้าของรถทำเองนะครับ ถอดออกมานะครับ พยายามทำความสะอาดก่อนนะครับ เนี่ยขี้เกลืออย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะมันขัดได้นะครับเนี่ย มันขัดออกนะครับ มันรั่วเพราะอย่างเงี้ยครับมันเป็นขี้เกลือนะครับ มันรั่ว มันจะซึมบอกทีเล็กน้อยทำให้น้ำแห้งนะครับรถเครื่องพังได้ถ้าไม่ดูแลมันนะครับ ให้เพื่อนช่างทั้งหลายที่พวก ที่ถอดท่อยางหม้อน้ำอะไรออกนะครับ เนี่ยทำความสะอาดให้เขาด้วยนะครับ เนี่ยทำความสะอาดให้เขานะครับ ปัดให้เกลี้ยงๆนะครับทำความสะอาดท่อยาง แล้วก็ทากาวนะครับ ทากาวกันรั่วเพราะถ้าคอมันเริ่มผุนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ ความขี้เกียจของช่างล้วนๆนะครับ เนี่ย เนี่ย ถามว่าช่างที่ไหนก็เหมือนกันไหมเนี่ย ดูเอามันเหมือนไหมเนี่ย ความมักง่ายของช่างเห็นไหมครับนี่ คันนี้นี่ไปทำแอร์มานะครับไปทำแอร์มาแล้วถอดท่อยางแล้วมีรอยรั่ว นะครับ ของเก่าก็อาจจะไม่รั่วก็ได้หรือก็ไม่รั่วนะครับ นะเอาฝากไว้ครับพี่น้องเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ